เข้าไปฟังได้ใน YouTube นะครับเทวดาเดินดินนอตตี้ขอบคุณ20ปังมากๆแม่น้องน้ำปั้น ปู่เวทปังมากทำส้มตำไก่ย่างเขาสวนกวงขายดีมากๆลูกค้าเข้าร้านเยอะสาธุครับพี่นิดใครที่บูชาชุดตะกรุดท้าวเวทไปเนี่ยคือจะช่วยหลายอย่างเลยค้าขายแล้วก็ช่วยป้องกันสิ่งไม่ดีด้วยแล้วก็เรียกแขกนะคือทำธุรกิจนี่จะเสริมบารมีได้สูงมากนะครับเพลงนี้เพราะมากนะครับ ฟังแล้วคิดถึงตอนอาจารย์มาช่วยน้ำท่วมที่คอนสวรรค์ชัยภูมิเลยจ้าโอ้ FC ชัยภูมิมานี่นะครับก็ ฟังเพลงเทวดาเดินดินทุกครั้งน้ำตาไหล MV ที่อาจารย์ถ่ายนะก็มีตอนชัยภูมิก็มีนะในนั้นก็เป็นวิดีโอที่ออกจากเรื่องจริงนะครับได้รับเสื้อแล้วค่ะแล้วก็น้ำท่วมที่ไหนนี่จะเห็นอาจารย์น๊อตตี้ที่นั่นปีนี้อาจารย์ไม่รู้ว่าที่ไหนจะท่วมบ้างนะครับอาจารย์ก็จะพยายามไปนะครับ ถ่ายโชว์ด้วยนะใส่เสื้ออาจารย์สอนวิธีทำช่องหน่อยเมื่อกี้ดูไม่ทันนะครับตอนแรก ไปใน YouTube ไปใน YouTube ก่อนนะครับก็เข้าไปดูว่าวิธีสร้างรายได้จากเดียวเดี๋ยวจะมีคนสอนแบบละเอียดเดี๋ยวว่างๆอาจารย์ทำเป็นคลิปสอนให้ ละเอียดอีกทีตอนนี้เราต้องตั้งค่าเป็น โหมดมืออาชีพก่อนจุด3จุดนะกดเข้าไปเปลี่ยนเป็นโหมดมืออาชีพแล้วก็ถ่ายคลิปเรียวลงเรื่อยๆ ในเดือนนี้เราถ่ายทุกวันทุกวันเดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวอาจารย์จะสอนแต่ช่วงนี้เปลี่ยนเป็นโหมดมืออาชีพแล้วก็ถ่ายทุกวันไปก่อนเพื่อให้ Facebook เขามองว่าเราทำสม่ำเสมอแล้วเขาจะเด้งรายได้มาให้นะครับค่อยไปตั้งค่าอีกทีหนึ่งนะ ขอบคุณอาจารย์ได้20กับเมื่อเช้าใส่บาตรให้อาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับอนุโมทนาบุญมากเพลงนี้หลายมวลมวลติดตามมา3 ปีสวัสดี FC ทางยโสทางร้อยเอ็ดเด้อครับเด้อเพลงเพราะค่ะออนะครับ เอาพี่นิดสวัสดีครับพี่ออฟแล้วเสียงเงินนะพี่นิด <laughs> นี่เนี่ยไล่แบบนี้อาจารย์นี่สิตอบไล่ พี่น้องพ้องปลายเพิ่นก็ทักมานะครับ นี่กำลังสิไล่ตอบไล่นะครับก็ใจเย็นๆเด้อพี่น้องอาจารย์ก็กำลังสิไล่ตอบนะครับก็ตอนนี้เหลืออีก เบิ่งจากสายตานี่ สายตาที่แนมเบิ่งเนี่ยก็ประมาณ300 400ประมาณ400นะครับ400ขอความที่จะแพ็คของก็น่าจะประมาณ400กล่องนะฮะก็ไม่เยอะเท่างวดก่อนนะงวดก่อนนี่โหเป็นพันเลยนะงวดนี้ไม่เยอะแต่ว่าคนก็ทักมาเรื่อยๆนะครับ เนาะ เอาทุกคน อ่ะใครสิบูซ่าหยังก็ยังทักมาเอาให้แคปรัฐบาลให้600คนเนี่ยเอาให้แคปให้แคปเนี่ย สายตาที่แนมมา ลองเพลงได้บาดนี้คอย จึงเกิดขึ้นนะ <laughs> อ่ะให้แคปให้แคป1 2 3ขอบคุณครับนะครับนั่นแหละที่อาจารย์ให้ไปนะครับเฮ้ย โทษโทษหยอกเล่นยังไม่ให้แคปอ่ะแคปแคปแคป ปกติข่อยให้ห้อง VIP เด้ข่อยให้ซุมเจ้าซื่อข่อยเห็นซุมเจ้าเบิ่งข่อย ย่านเป็นลมลุ่นค่ะเจ็บคอครับตอนนี้พี่รักคณะผมเจ็บคอหลาย มันเด้อมันสิอั้นผมเด้อเจ้ามือมันมาจอบเบิ่งอยู่เนี่ยถ้าเบิ่งโลดมันอั้นแทงงวดนี่อั้นโลด ถ้าบ่ค้านก็อั้นโลด เป็นฤาษีดวงเด้ออั้นนะคักนะ คือผมนี่แหละ <laughs> ห้าขวดสิ้นเลย เอา แคบแล้วเนาะ59นั่นล่ะ569นะ56 59 69 58จำนี่ล่ะ30ก็อาจสิมาอีกก็ได้ในคันหมู่เจ้าคิดว่าบ่มา30อีกนี่เป็นจังไดแต่อย่าลืมวันเกิดอาจารย์20กรกฎาคมเดือน7พ.ศ. 2536นะครับ อายุ30ปีนะ มันออกลาวเหรอได้มื้อนี้มาขอนแก่นก็แวะมาหาพี่แน่พี่เลี้ยงต้มตำก็ย่างปลาเผาได้ครับ ตำบักหุ่งก็สิจิ้มได้แต่น้ำช่วงนี้อันเป็นอันกระเพาะหมอไม่ให้กิน นะครับ เนี่ยอาจารย์ลอยให้เฉยๆนะปกติจะให้ในห้อง B แต่ว่าก็เดี๋ยวห้อง B ก็จะไปเน้นให้อีกทีหนึ่งนะครับเห็นนั่นลูกศิษย์เพิ่นถ่าเบิ่งนะจักเบิ่งยังดอกเพิ่นก็นั่งถ่าเบิ่ง เพิ่นบ่มีเวียกคือหรือ เพิ่นมีเวียกอยู่เพิ่นก็เบิ่งคือเก่า ได้30เมื่อเช้านี้ใส่บาตรให้โอ้อนุโมทนาบุญด้วยครับขอบคุณที่ทุกคนไปทำให้นะ วันนี้ก็ใส่บาตรสบายสังฆทานเลยชื่ออาจารย์ด้วยอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ วันนี้ อาจารย์ อาการดีขึ้นเลยไม่เจ็บท้องไม่อะไรเลยนะลูกศิษย์ทำบุญให้เยอะเลยนะครับ เนาะขอบคุณเด้อวันนี้ให้แล้ว พี่นิดพี่ออฟเราเสียเงินเด้อนะ อยู่ห้อง VP แต่ อาจารย์ไลฟ์ก็ดูทุกครั้งเนี่ย FC ตัวยงบางคนอยู่ในห้องเกือบทุกคนเลยนะครับอาจารย์หล่อมากค่ะเนี่ยแหละคนที่ถือเลข20ออกลาวครับปังๆ <laughs> บางคนก็อยู่ในห้องแต่ว่าก็ถึงจะได้หวยแล้วแต่ก็ชอบมาดูอาจารย์ไลฟ์มาเบิ่งอาจารย์เว้าก็ดีครับกะมาเว้ากันโดนๆอาจารย์มาบอกเลยหลายคนถามว่าไลฟ์ทุกวันไม่ไลฟ์ทุกวันถ้าหวยเข้าถึงกล้าไลฟ์ถ้าไม่เข้าไม่ไลฟ์แหละเนาะอย่างคนด่าเนาะ <laughs> ผมไม่คิดว่ามันจะออกอีกเลขมันชอบออกตัวเดิมพี่ดูคนหล่อ <laughs> จองเสื้อขาวหนึ่งตัวเอาไว้รุ่นหวยออกค่ะได้เลยครับใครอยากได้เสื้ออยากได้อะไรก็ทักมาในไลน์อาจารย์เลยเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปังไว้ท้าวเวทหนึ่งชุดพี่สนใจ add ไลน์มาเลยพี่อั้นกับจีซื่อครับนะ คิดฮอดอาจารย์เด้อครับครับพี่ออฟเต้นกันครับ อาจารย์ก็เงาเงาอาจารย์ก็สิตอบไลน์อะไรก็สิเบิ่ง มันเมื่อวานอาจารย์ดูหนังหุ่นพยนต์ ในพรามวิดีโอโอ้สนุกนะสนุกอยู่นะครับเบิ่งจนกว่าอาจารย์สิลงไหลเนี่ย บางทีอาจารย์พูดเพราะนะครับ อยู่ในห้องอะแต่ดูไลฟ์ตลอดคือมันนะ อยู่บ้านไกลๆแต่ยังไม่เคยมาเลยค่ะมีโอกาสจะมาครับชอบฟังกับอาจารย์เพลินดีนะครับ ถูกบ่อยถูกว่าถูกก็นับถือคือเก้าพี่นิตยาทองสง่าว่า เข้าไม่เป็นค่ะได้แต่ดูไลฟ์สดนะครับ วันนี้ปังมากค่ะชอบดูอาจารย์ไลฟ์สดทุกเถื่อทุกครั้ง ผม จึงได้กับเบิงคือเก่าครับ พี่ตะคนบอกดีชอบฟังอาจารย์พูดครับอยู่ในห้องก็ออกมาฟังอาจารย์ได้ครับเนี่ย ในพี่นายกิจนี่แกก็มีโชคนะแกบูชาจี้ปู่องค์ดำไปเนาะแกก็ปังนะ ก็แล้วแต่ดวงด้วยนะทุกคนบางครั้งอาจารย์ให้ไปตัวเดียวเนี่ย ใช่ว่าจะถูกทุกคนนะมันอยู่ที่ดวงอ่ะบางคนไม่รู้ดวงคนไม่เหมือนกันแต่ว่าแก้ได้ด้วยการไปท่องขอขมากรรมที่อาจารย์ให้ไปมันช่วยได้นะรักและศรัทธาอาจารย์ค่ะโอ้สาธุครับ ได้ทำบุญให้อาจารย์ค่ะเมื่อเช้าอนุโมทนาบุญด้วยเด้อนะครับ อิลักขณายังมาล่ำให้ปูเด้อ ช่วงนี้ปูกำลังฝนตกน้ำกำลังถ่วง ดูทุกครั้งขอบคุณ30ค่ะอาจารย์ไลฟ์ดูทุกครั้งขอบคุณนะครับอาจารย์พูดเพราะจ้าอยากดูอยากฟังจ้านะครับ ปังปังอ้าวพี่เก๋แอบมาดูบ่อยากได้ทูบจ้าทักมาเลยพิมพ์สนใจแอดไลน์มาเลยครับ FC ปาจีนค่ะได้ดูอาจารย์ไลฟ์ตอนเลิกงานทุกครั้งโอ้ชอบอาจารย์พูด ค่ะถือว่าถือกับเบิ้งคือเก่าอาจารย์สุดยอดนะ FC ทางอุดรนะรักและศรัทธาครับเผลอแป๊บเดียวรู้จักกันมา 4-5 ปีแล้วแหม่ครับ ไวเนาะครับวันเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก เอาแคบแล้วเนาะ59เลยล่ะ569นะ56 59 69 58จำนี่แหละ30กาสิมาอีกก็ได้ในคันหมู่เจ้าคิดว่าบ่มา30อีกนี่เป็นยังไงแต่อย่าลืมวันเกิดอาจารย์20กรกฎาคมเดือน7พ.ศ. 2536นะครับ อายุ30ปีนะ มันออกเล่าเหรอได้มือนี่มาขอนแก่นกับแวะมาหาพี่แน่พี่เลี้ยงต้มตำก็ย่างปลาเผาได้ครับ ตำบักหุ่งกับที่จิ้มได้แต่น้ำช่วงนี้อันเป็นอันกระเพาะหมอไม่ให้กิน นะครับ เนี่ยอาจารย์ลอยให้เฉยๆนะปกติจะให้ในห้องบีแต่ว่าก็เดี๋ยวห้องบีก็จะไปเน้นให้อีกทีหนึ่งนะครับเห็นนั่นลูกศิษย์เพิ่นถ่าเบิ่งนะจักเบิ่งยังดอกเพิ่นก็นั่งถ่าเบิ่ง เพิ่นบ่มีเวียกคือหรือเพิ่นมีเวียกอยู่เพิ่นก็เบิ่งคือเก่า ได้30เมื่อเช้านี้ใส่บาตรให้โอ้อนุโมทนาบุญด้วยครับขอบคุณที่ทุกคน